และวันนี้พี่จะพาฟาร์มเงินใน map นี้ วิธีฟาร์มเงินฟาร์มยังไงตั้งแต่แรกผู้เล่นใหม่สามารถดูคลิปนี้จนจบสามารถฟาร์มได้ 30 นาที 1 ล้าน โอ้เป็นไปได้ไงคลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ ไปดูคลิปกัน ฉันน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยครับฟูเอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน และวันนี้พี่ NamDaeng ก็มาเล่น map นี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการหาเงินตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่แบบเวล1เลยแล้วกัน พี่ขอเรียกเวล1แล้วกัน แล้วก็ถึงเวล99แล้วกันนะครับ คือเวล1คือยังไงก็คือแบบเพิ่งเล่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่น่าจะถึงเวล99แล้วละมั้ง <laughs> น่าจะประมาณนั้นแหละ เพราะพี่ฟาร์มถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะ เกาะสุดท้ายนี่ก็ฟาร์มชิวๆ ก็คือได้1หางมาฟาร์มชิวจัดเลยนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคการหาเงินนะครับ หรือว่าเบลีนะพี่ขอเรียกเบลีแล้วกันนะ เงินไอ้ทองสีเนี่ยสีทองทองเนี่ยหายังไงตั้งแต่แรกนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับ พี่ NamDaeng ก็จะพยายามทำคลิปให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ขออภัยที่ลงคลิปช้าด้วยแล้วกันนะ คือพี่ติดเรื่องเรียน ตอนนี้พี่ก็เรียนอยู่นะ ติดเรื่องเรียน แต่ที่แน่ก็คือเรื่องเรียนก่อนนะครับ เรื่องเรียนก่อน ไม่งั้นพี่ติด E แน่นะครับ ไม่งั้นโดนออกจากมหาลัยแน่นอนเลยนะครับทุกคนป่ะจะไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือเวล1นะหรือแบบคนเพิ่งเล่นนะครับ แนะนำว่าให้รับภารกิจตรงนี้นะ รับภารกิจตรงนี้เนี่ยรับภารกิจไปเรื่อยเนี่ยหรือว่าตีบอสก็ได้ได้500เนี่ยพี่คิดว่าคนมาใหม่น่าจะฟาร์มบอสตัวนี้ไม่น่าได้เนาะไอ้บอสเนี่ยบอสก่อนเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ แนะนำว่าให้ทำ quest หลักไปก่อนนะครับ นี่นะครับคือคุณปู่ quest หลักนะแล้วก็พยายามทำให้แบบให้มันเยอะที่สุด หรือว่าพยายามทำให้มันดีที่สุดอะแล้วก็อันนี้คือ quest รายวันนะครับ quest รายวันก็ดีเหมือนกันนะพวกได้เงินด้วยเห็นไหมได้เงิน12,000อะไรแล้วเนี่ยน้องก็ควรทำนะ12,000น่ะได้เยอะนะเว้ยทุกคนเนี่ยได้เยอะมาก12,000นะครับได้เยอะสุดๆเลยประมาณนี้นะครับ เรื่อง ไอเนี่ยน้องอย่าเพิ่งเปิดนะไอคูณเงินเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดดีกว่าแนะนำนะเอาไว้เปิดด่านสุดท้ายหรือเกาะสุดท้ายดีกว่านะเพราะมันจะได้เงินเยอะมากๆเลยนะทุกคน เชื่อว่าน้องๆน่าจะยังไม่ไหวนะบอสเกาะนี้ให้น้องๆมาทางนี้ครับ เดินตรงมานะ เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ให้แนะนำมาทำ quest สเก็ตบอร์ดก่อนก็ได้สเก็ตบอร์ดก็ง่ายนะสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะได้สเก็ตบอร์ดด้วยนะนี่พี่ดูนะครับว่าสเก็ตบอร์ดเป็นยังไงสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด นี่สเก็ตบอร์ด นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสเก็ตบอร์ดนี่สเก็ตบอร์ดเห็นปะในคอมนะครับกด control นะมันก็จะมีสัตว์ขี่มานะ ประมาณนี้เลย ก็คือมันน่าจะทำภารกิจง่ายเหมือนกันนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะง่ายนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยประมาณ 2,000 เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ สมมุติถ้าเราพอโหดพอไหวแล้ว แล้วก็ฟาร์มด่านน่ะด่านเนี้ยตีบอสไปเรื่อยๆอ่ะพยายามอัพให้แบบ น้องๆคิดว่าน้องๆเล่นสายอะไรน้องๆยัดไปก่อนเลย สมมุติถ้าพี่เล่นดาบนะพี่ก็เล่นแบบเอาแบบดาบให้มันสุดๆไปเลยนะครับแบบให้มันแบบคนโหดไปเลย ให้มันแบบขโมยหัวเนี่ยเป็นหลัก B หลัก T เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ คือสูตรพี่นะครับสูตรพี่คือแบบพี่ตีจนกว่าแบบพี่แบบ พอไหวนะ ประมาณพลังเท่าไหร่นะน่าจะหลักประมาณ หลัก B นี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ พี่กระโดดข้ามไปเกาะนี้เลยนะ เกาะลิงเลยนะครับเนี่ยเกาะลิงเนี่ยไม่รู้ว่าพี่พลังเท่าไหร่นะจะไม่ได้เหมือนกันนะ ประมาณหลัก B เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ พี่ก็รับ quest นะครับ รับ quest ปุ๊บเนี่ยแล้วก็อันนี้เลยครับตีบอสนะมันก็จะได้ 5,000 เยนเลยนะได้เงินเยอะมากเลยนะ 5,000 เนี่ยตอนนั้นพี่ก็เปิดคูณ2นะเปิดคูณ2สักพักหนึ่งอ่ะแล้วพี่ก็ฟาร์มนะฟาร์ม up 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 ดาบนะหาเงิน up ดาบนะประมาณนี้เลย แล้วมันก็จะประมาณนี้เลยมันก็จะโหดขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าพี่ทำยังไงนะทุกคน พี่ก็รับไปนะครับแบบนี้แล้วพี่ก็กระโดดตึงตึงตึงแบบนี้เลย คือของพี่อ่ะมันดีอย่างหนึ่งครับทุกคนเพราะพี่มีหนึ่งหางไงมันเลยฟาร์มง่ายนะครับเดี๋ยวบา skill หนึ่งหางโคตรแรงเลยนะครับแรงมากๆเลยนะครับแรงจริงๆเลยอ่ะเอ้ยพี่ขออนุญาตตีลิงช่วยเขานะครับ คือตีพวกบอสก็ได้ของดีเหมือนกันนะได้เงิน 4,000 ได้น้ำม่วง 9,000 อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับตีสำหรับสายตีบอสอะไรประมาณนี้นะครับแต่พี่เป็นสายทำภารกิจนะทำภารกิจก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเห็นไหมพี่ได้ 5,000 เยนแล้วถ้าสมมุติเราเปิดคูณ2ก็จะได้ 11,000นะครับประมาณนี้เลยพี่ฟาร์มแค่ประมาณนี้แหละประมาณฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับก็พลังพี่ก็เป็นหลักทีเลยนะก่อนอัปเดตนะครับแล้วก็ย้ายมาเกาะนี้เลยสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่อ่ะคือพี่อ่ะเล่นนักดาบครับมันเลยฟาร์มง่ายนะครับนักดาบมันตีไกลไงทุกคนประมาณนี้เลยนี่พี่ก็รับภารกิจนี้นะครับณตอนนี้พี่ก็ทำภารกิจเกาะนี้นั่นเองนะ ก็คือเกาะนี้มันต้องอยู่ที่10 ทีนะครับถึงจะรับภารกิจนี้ได้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยก็จะได้ 12,000นะครับประมาณนี้แล้วพี่ก็ฟาร์มมาปกติเลย เดี๋ยวพี่ดูว่าพี่ฟาร์มยังไงนะครับ อันนี้ครับคือหนึ่งหางอ่ะมันมีโอกาสได้ยากมากเลยนะครับนี่ดู มันแรงนะมันแรงมากๆเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมปึ้ง แล้วพี่ก็ใช้ skill นี้ มอนแทบไม่โดนตัวพี่เลย นี่ เรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้เลยพี่ก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทุกคนแต่พี่เปิดคูณ2นะเวลาพี่ฟาร์มจริงๆจังๆนะครับ30นาทีพี่ได้ประมาณ1ล้านนะครับของเกาะนี้นะ ก็30นาทีอันนี้ย้ำนะครับว่า30นาทีเกาะเนี้ยพี่ได้ประมาณ1ล้านนะ ถ้า1ชั่วโมงพี่ได้2ล้านอะไรประมาณนี้ครับแต่ต้องมีเวลาจริงๆนะทำแบบจริงๆจังๆนะครับประมาณนี้เลยก็น่าจะมีประมาณนี้นะวิธีการฟาร์มเงินครับแนะนำว่าฟาร์มแต่ละเกาะตีบอสเนี่ยเน้นบอสอย่างเดียวเลยคือบอสอะมันแค่ตีแค่ตัวเดียวเห็นไหมตีแค่ตัวเดียวแต่สมมุติถ้าตีไอ้พวกเนี่ยไอ้ quest แบบเนี้ยมันจะ5ตัวเห็นไหมมันจะเสียเวลามากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม5ตัวอันนี้10ตัวเลยเห็นไหมมันเสียเวลานะครับแนะนำว่าเราตีบอสอะแป๊บเดียวครับตัวเดียวเองอ่ะก็ได้แบบประมาณ 10,000 แล้วอ่ะของเกาะนี้นะครับทุกคนแต่มันใช้อยู่ที่10ทีนะถึงจะมาเกาะนี้ได้นะครับมารับภารกิจได้ต้อง10ทีนะครับประมาณนี้เลยโอ้ยพี่ตีขอโอ้ยโอ้พี่โดนคนนั่นน่ะ ขอโทษทีนะกันใครวะน่ะ พี่ขออนุญาตแกล้งเขาเลยปะ <laughs> คำรามเจอหนึ่งห่างคำรามขอโทษทีแล้วกันนะ <laughs> หรือว่าถ้าอยากลงกับเพื่อนก็ได้นะลงอันเนี้ยกับเพื่อนนะแต่มันได้น้อยเหมือนกันนะได้ทีละพันได้ทีละพันแบบเนี้ยมันก็ได้น้อยอ่ะอันเนี้ยสำหรับเอาไว้ฟาร์มคิตตันนะครับหรือน้ำม่วงนั่นเองนะดันเนี้ยน่าจะดีกว่านะประมาณนี้เลยแต่เรื่องการฟาร์มเงินฟาร์มตังให้ทำ quest นะครับความ quest หลักๆแบบเนี้ยทำ quest ก่อนนะครับตีบอสอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้เยอะมากๆเลยนะประมาณนี้เลยโอเคครับทุกคนน่าจะมีประมาณนี้แหละก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ NamDaeng ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ปิ๊ง
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี